ผมอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับคาร์โล886ก็จะมาเล่นแมปวาดรูปนะครับ โจทย์นี้มันให้วาดปลานะครับ เรามาดูกันว่าผมจะวาดสวยแค่ไหน เอาอันนี้ไม่ใช่นะทุกคน นี่ไม่ใช่นะ นี่คือ เราขอลบก่อนนะครับ มันไม่ค่อยสวย ขอวาดเป็นปลากัดก็แล้วกัน วาดหางก่อน ขอวาดหางก่อนนะครับ คนดูก็ ดูด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วย ประกาศนะครับ ประกาศ มันไม่ค่อยสวยอะครับ ผมวาดสไตล์ของผมดีกว่า วาดปลา นี่นะครับวาดปลา นี่คือปลานีโม่สีแดงนะครับทุกคน นี่คือปลานีโม่สีแดง ผมขอเล่นสัก2เกมก็พอนะ2เกม ขอ7ผมก็เป็นคนไม่ค่อยวาดรูปสวยเท่าไหร่หรอกก็พอใช้ได้ ก็เป็น ผมก็ไม่ค่อยวาดรูปสวยนะ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วผมขอแรงเงา แรงเงา นี่นะครับปลาของผมก็ได้ทำการเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปฟองสบู่ นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการวาดเสร็จแล้วนะครับ ขอ พื้นหลังเป็น สีฟ้านี่ก็แล้วกัน นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการวาดรูปปลาเสร็จแล้วครับ ผมขอส่งเลยละกันครับ ระหว่างนี้ผมก็ขอไป เล่นเดินเล่นรอนะครับ ถ้าทุกคนเป็น FC ผมก็บอกหน่อยนะครับ ผมอยากให้มีผู้ติดตาม นี่ มาครับ มาเรามาดูกันว่าของใครคนแรก เปิดประเดิมของผมคนแรกเลยครับทุกคน ของผมคนแรกตลอด ผมอยากบอกว่าผม ถ้าใครอยากเล่นเกมกับผมก็บอกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อในคอมเมนต์ว่าให้นะครับ อันนี้ผมให้3แต้ม3แต้มนะครับ ให้3คะแนน มาอันนี้ ให้2มันไม่ค่อยสวยอะครับ อันนี้ผมให้5เอ้ย ให้3เพราะมันมีกระดูกปลาอยู่ครับน่าสวยอยู่ฟองสบู่เหมือนปลาทูน่าครับ อันนี้ผมให้2ครับ อันนี้ผมขอให้4ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเหมือนปลาหางนกยูงมาก เหมือนปลาหางนกยูงเป๊ะเลยครับอันนี้ ปลาอะไรไม่รู้นะครับผมไม่แน่ใจ ให้2อันนี้ผมให้2เหมือนกันนะครับให้2ตอนนี้ปลาอยู่ในโหล มา เรามาดูกันว่าใครจะเป็นอันดับ โอ้ผมติดอันดับครับเป็นอันดับ3เอานี้ถ้าใครอยากเล่นกับผมเดี๋ยวผมบอกชื่อไว้ในคอมเมนต์นะครับถ้าใครอยากเล่นกับผมนะครับ อยากเล่นกับผม มาต่อมาตาที่2รอก่อนนะครับทุกคนอย่าเพิ่งหนีนะครับดูให้จบคลิปนะครับ นี่ เล่นลูกบอล ถ้าทุกคนเคยเล่นแบบนี้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมอยากรู้ว่า มีใครเล่นแบบนี้บ้างมา วาดรูปความเร็ว เศร้า ผมจะวาดรูปเศร้าครับ วาดรูปหน้าคนก่อน ขอวาดรูปหน้าคนก่อนนะครับทุกคน ขอวาดรูปหน้าคนก่อน เนี่ยผมจะแนวแบบเศร้าแบบ หลอนๆนะครับทุกคน
อันนี้ศพนี่ของใคร
ผมขอวาดเลือดก่อนนะครับ นี่วาดเลือดอยู่ตา นี่ วาดเลือดอยู่ตา เป็นแนวเศร้า ถ้าใครบอกว่า ถ้า มีคนบอกว่าผมวาดรูปไม่สวยก็ไม่เป็นไรครับ นี่นะครับ แล้วก็ผมจะแรงเงา แรงเงา นี่นะครับแล้วผมวาดสีแดง นี่ครับ นี่นะครับ เอาผมก็ได้แล้วนะครับ นี่ ส่งไปเลยครับ ถ้าคลิปนี้นานหน่อยผมก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะ ชื่อผมนี่อยู่ข้างบนหัว OPKKIT ครับ C เอ้ยไม่ใช่ครับ ขออภัย ODJKIET ครับทุกคน นี่คือชื่อผมนะครับ ถ้าใครอยากเล่นกับผมนะครับ ก็พิมพ์ชื่อผมเลย ผมพร้อมจะรับทุกคนนะครับ ก็ขอให้คนดูด้วยนะครับ ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามในช่องผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ มา ผมอยากถามว่าช่วงนี้บ้าน ท่านผู้ชมร้อนไหมครับ บ้านผมนี่คือแบบ ร้อนแบบร้อนมากๆเลยครับทุกคน ร้อนแบบร้อนมากนะครับ ร้อนร้อนมากนะ มันไม่ใช่ร้อนแบบธรรมดานะ มันร้อนมากนะครับทุกคน ขนาดพัดลมยังเอาไม่อยู่นะครับทุกคนมา ตอนนี้ก็ใกล้เริ่มนี่คือน้องผม ตอนนี้ก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ มา เริ่ม เปิดมาของผมตลอดครับทุกคน เปิดมาของผมตลอด ของผมตลอดมันเป็นบั๊กหรือว่าอะไรครับ เหมือนเกม เหมือนผู้สร้างเกมแบบเหมือนคนพัฒนาเกมแกล้งผมอะครับทุกคน ของผมตลอด อันนี้ของใคร ให้ 3ครับ ผมขอให้ภาพนี้3เพราะมันไม่ค่อยเศร้าอะครับทุกคน ภาพนี้ขอให้ 4สวยอยู่ ครับ สวยอยู่ ก็ใช้ว่าสวยอยู่นะครับ มา ภาพนี้ผมขอให้เป็น 4 แต้มนะ เพราะว่าผมขอให้เป็นความพยายามของเขานะครับ อุตส่าห์แรงเงา อันนี้ผมให้ อุ้ยน่ารักครับ ผมชอบอันนี้ให้ 3 มันไม่สวยตรงสีครับ ให้ 3 ครับ ต่อมาผมให้ 4 ผมให้ 4 แต้มนะครับทุกคน ให้ 4 แต้มเลยครับทุกคน มา ภาพต่อไป มาใครอยากเป็นผู้ชนะ โอ้โห ผมไม่ติดอันดับครับ ดูอันดับหน่อยว่าผมจะอันดับเท่าไหร่ โอ้โห ผมอันดับ 4 นะครับทุกคน อันดับ 4 ทุกคนครับ ถ้าทุกคนดูมาถึงตอนนี้นะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ลาก่อน